สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประภัสสรสัจวรรณนะครับ อาจารย์ประจำแผนก Electronic และแมคคาทรอนิกส์นะครับ ในส่วนของสมรรถนะใน ปวส สอง เนาะสาขาแมคคาทรอนิกส์นะครับ SMR และ TMR สอง มีโมดูลอะไรบ้างนะครับ โมดูลหลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกคือในส่วนของโมดูลกระบวนการผลิตในงานแมคคาทรอนิกส์นะครับ ซึ่ง โมดูลนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี พื้นฐานเนาะปูพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ทบทวน แล้วก็ในส่วนของการออกแบบหน้าจอทัชสกรีน เอช เอ็ม ไอ เนาะการออกแบบปุ่มนะครับ motion ต่างๆ ที่ใช้บนหน้าจอทัชสกรีน รวมไปถึงการเขียนหน้างานจริงใน ในชุดฝึก จำลองการทำงานนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาก็จะได้ต่อวงจรนะครับ การติดตั้งเซ็นเซอร์ แล้วก็รวมไปถึงการเขียนโปรแกรมควบคุมในชุดฝึก กระบวนการผลิตของจริงด้วย อีกโมดูลหนึ่งนะครับ
นะครับ
โมดูลที่ สอง หลักๆเลยนะครับ โมดูลนี้เนี่ยคือโมดูลหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ในส่วนของโมดูลนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้ารูปแบบต่างๆเนาะว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ขับเคลื่อน ใช้งานยังไงการทำงานมีอะไรบ้าง รวมไปถึงมอเตอร์ที่อยู่ในแขนกลอุตสาหกรรมด้วยเนาะก็แล้วก็จะไปต่อด้วยกันกับวิชาหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งวิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมแขนกลในอุตสาหกรรม แขนกลใหญ่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ maintenance ซ่อมบำรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอัดจระบี การเปลี่ยนสายพานนะครับ รวมไปถึงการ maintenance อื่นๆอีก ก็จะอยู่ในโมดูลนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ปวส สองเนี่ยหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ